นี่คือกล่อง อันนี้คือกล่อง กล่องไปใช้วาง วางที่อยู่บน ในศาลอะที่ตั้งเจ้าที่เจ้าทางเอาไว้ในเนี้ย เนี่ย ที่ตั้งแล้วก็จะเอามาทำสี นี่เราขัดละเอียด ขัดละเอียดเนื้อไม้เนี่ยจะเนียนกริบเลยเห็นไหม เนียนกริบเลยค่ะ
ทางร้านเขา นี่นะยอดเรือ ผ่านแล้วผ่านไปสามตรงนี้ สามหนึ่ง
อันนี้เราก็จะใช้เนี่ย อันเนี้ย ขัดอย่างนี้นะคะ ขัดเนื้อไม้อย่างเงี้ย เห็นไหมคะ เนี่ย ขัดเนื้อไม้ เนื้อไม้ก็จะละเอียดอย่างนี้ เห็นไหมคะ นี่ อย่างเงี้ย เนี่ย เราก็จะขัด ใช้กระดาษทรายที่หยาบขัดก่อน แล้วเราใช้ละเอียด เบอร์ละเอียดสุดนะคะ มาขัด เพื่อที่จะให้เขาเนียนเรียบเวลาไปทำสี ก่อนจะลงสีทุกครั้ง ก่อนจะลงสีเราต้องขัด ขัดละเอียด ขัดลบ ลบเหลี่ยมมุมตามเนี้ย นะ ถู ถูให้ละเอียดไปเลยค่ะ เนื้อไม้ เนื้อไม้มันจะละเอียดเนียน เราก็ค่อยๆถูไป ค่อยๆถูไปค่ะ กระดาษทรายเบอร์ที่เราใช้อยู่ก็ตัวนี้ก็คือเบอร์ สามสองศูนย์นะคะ ละเอียดสุดเลยนะคะ เบอร์เนี้ย เป็นหยดน้ำเลย อันเนี้ยนะคะ เป็นละเอียดสุด เนี่ย อันนี้คือคำว่าละเอียดสุด แต่ว่าต้องใช้ สุดท้ายนะ ไม่ใช่ว่าจะไปขัดตอนตอนที่เนื้อไม้หยาบๆ อันนั้น อันนั้นลบไม่ได้ขัดไม่ได้ แต่เราต้องมาใช้ตรงที่ว่าเราขัดละเอียด ตี ตีละเอียดให้เนียน และเอาตัวนี้มาลง เขาจะขึ้นลายไม้ได้เด่นชัดมาก เนี่ย ลายไม้ก็จะขึ้นมา เนี่ย ลายไม้ก็จะขึ้นมาเด่นชัด เนี่ย เนี่ย เราถูไปเลย ถูละเอียด ถูเข้าไป แล้วความละเอียดของเขาจะเป็นอย่างนี้ เวลาลงสีมันจะเนียน จะไม่เป็นตะปุ่มตะป่ำนะ เนี่ย ขัดไปเลยค่ะ ขัดขัดถูถูไปเลย เนี่ย ทั่วไม้เนี่ย ขัดถูถูกันไป อันนี้เราพร้อมจะทำสีให้ลูกค้า อันนี้เป็นงานสั่งทำเล็กๆน้อยๆที่ร้านทางร้านรับทำหมดเลยค่ะ ขอให้คุณมีขนาดมาบอกเรา แต่เราพร้อมที่จะทำให้ อันนี้ชุดนี้ชุดนี้และอันนี้ก็คือของลูกค้าค่ะ คือเป็นงานสั่งทำเข้ามา